แม่ละแม่ชิดตาอยู่มั้งดูนี่ ปวดชิงช่องใช่ไหม
ไปไปแม่ไม่ว่างไปบ้านไป ไป
มองใครอ่ะเอาตัวมา ต้องหันมามองอยู่นะ ก็พ่อพาไปแล้วนี่ทำไมต้องแม่คนเดียวด้วยอ่ะแม่ทำแม่เช็ดตาทำ
หลงลุก
ธุระของแม่อยู่เนี่ยเอา ต้องแม่คนเดียวใช่ไหมฮะคนอื่นไม่เอาเลย
เร็วหลง
เอาเก่งคนอื่นไม่เอาเลยเนาะ
หลงเร็ว
ต้องแม่เท่านั้น มาพี่หลงลูก มาพี่หลงเข้าเลยไปต่อน้องเลย
หลงเข้าไปเร็วเยี่ยว
เอาเข้ามาเลยเอาต่อน้องน้องทั้งสองปวดจังอ่ะ
เข้าไปเลย เออ
ปวดยัง น่าจะปวดแหละชี้แล้วชี้แล้วเออนะชี้สองต่อจากน้องแล้วชี้แล้วชี้แล้ว ชี้แล้ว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 แม่บิวจะปวดเองนะ เก่ง เช็ดเท้าด้วย